พวกเราชาวเพชรลำเพลิน
สบายดีเบิดทุกท่าน คลิปนี้อยากมาเตือนสติทุกท่านที่มีอคติและก็เห็นต่างกับน้องหล่าลำละครและก็วงเพชรลำเพลิน เห็นการคอมเมนต์เดือด เห็นการคอมเมนต์ด่าของน้องหล่าลำละคอนเพชรลำเพลินแล้ว รู้สึกเป็นห่วง เห็นต่างได้แต่อย่าด่ากัน เห็นต่างได้แต่อย่าคอมเมนต์ให้มันเกินขอบเขตเลยความพอดี สำหรับผู้เห็นด้วย สำหรับฝ่าย FC หรือฝ่ายสนับสนุนคงจะบ่มีปัญหา แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นกับผู้บ่เห็นด้วยแล้วมาคอมเมนต์แรงๆ คอมเมนต์เกินขอบเขตของชุมชน คอมเมนต์เกินความพอดี คอมเมนต์เกินมาตรฐาน การคอมเมนต์ซื่อๆมันอาจจะบ่มีปัญหานะครับ คันคอมเมนต์เลยขอบเขต เลยความพอดี มันก็จะเป็นการบูลลี่ มันก็จะเป็นการดูถูก มันก็จะเป็นการด้อยค่าผู้อื่นว่าซั่นเถาะ มันเป็นการผิด คันอยู่บ้านข่อยนี่ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเลยว่าซั่นเถาะ การกระทำเช่นนั้น การเฮ็ดเช่นนั้น มันเป็นการไปล้ำเส้นผู้อื่น อยู่ในเมืองไทย อยู่ในประเทศไทยนี่ การคอมเมนต์ที่เลยขอบเขต เลยความพอดี เขาเอิ้นว่ามันผิดกฎหมายนะครับ บ่แม่นกฎหมายธรรมดานะครับ เป็นกฎหมายอาญา คันผู้ถูกละเมิดเอาเรื่องเอาความแล้ว มันจะมีความผิดทั้งจำทั้งปรับ คันว่าโทษจำแล้วก็หมายความว่าโทษรุนแรงอะเด้ครับนะ ถึงกับจำนะครับ จำคุกเด้ครับ บ่แม่นเอาทองไปจำ บ่แม่นเอารถยนต์ที่มีอยู่ไปจำเด้ จำคุกนะครับ โทษหนักเด้ครับ บ่แม่นธรรมดา เห็นแล้วก็เดือดโพด เดือดจัด ฉะนั้นคันสิเว้าบ่ดี คันสิคอมเมนต์บ่ดี ก็อย่าคอมเมนต์ซะ ทุกคนก็มีปากคือกันเนาะ ทุกคนก็เว้าได้คือกัน คันสิเว้าบ่ดี คันสิคอมเมนต์บ่ดีก็เลื่อนผ่านซะ อย่าไปเบิ่ง อย่าไปอินกับมัน อีกบ่ช้าบ่โดน ข้อยว่าต้องมีการเชือดไก่ให้ลิงเบิ่งแท้แน่นอน ไผสิเป็นไก่ตัวแรก ส่วนข้อยสิเป็นลิง นั่งถ้าเบิ่ง คันเพิ่นเอาเรื่อง เอาราว เอาทนาย เอากฎหมายมาว่า หมู่เจ้าก็อย่าไห้ก็แล้วกัน คอมเมนต์บ่อยู่ในขอบเขตจนเกินเลย จนเป็นการบูลลี่ จนเป็นการด้อยค่าผู้อื่น การคอมเมนต์จนเกินขอบเขตนี่มีคำพิพากษานะครับ มีตัวอย่างคำพิพากษามาแล้วนะครับ โทษถึงจำคุกนั้นศาลอาจจะบ่ได้สั่งจำคุกพวกท่านดอก แต่ว่าศาลสิให้แค่ปรับ แต่ว่าการปรับนั้น เรื่องพวกนี้ศาลเพิ่นปรับสูงนะครับ บ่ว่าสิมีการดูถูกเหยียดหยามหรือด้อยค่ากันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต โลกของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกแพลตฟอร์มมันนะครับ มีการฟ้องร้องแล้วก็มีการเสียเงินจ่ายเงินกันแล้วว่าซั่นเถาะ ถึงหลักหมื่นนะครับ เอาเป็นว่าบ่แม่นหลักพันครับ หลักหมื่น แล้วก็เกิน 50,000 ด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นการบ่อยากเสียเงินหมื่น แล้วก็หลายๆหมื่นก็เฮ็ดได้ง่ายๆนะครับ คันเฮาบ่เห็นด้วย หรือเฮาเห็นต่างก็อย่าไปเบิ่ง อย่าไปคอมเมนต์ อย่าเว้าว่าเถาะ เฮาเลื่อนหนี เลื่อนผ่านไปโลด มันก็สิง่ายกว่าการไปพิมพ์คอมเมนต์นั่นเถาะ เอามือไปพิมพ์คอมเมนต์น่ะ มันก็สิยาก มันก็สิโดน แต่ว่าคันเฮากดเลื่อนผ่านไปมันก็สิง่าย แล้วก็บ่เกิดปัญหากับเฮาภายหลัง คนที่เฮ็ดแบบนี้ กระทำแบบนี้นะครับ ไปยืนโดดเดี่ยวอยู่หน้าบัลลังก์มาหลายแล้วนะครับ ถึงเวลาพวกที่มากดนิ้วโป้งให้เจ้า ผู้สนับสนุนเจ้า เพราะเจ้าคอมเมนต์บ่ดีแล้ว ก็สิมีกลุ่มหนึ่งมากดนิ้วโป้งให้จังซี้เนาะ พวกนั้นก็บ่ได้ไปขึ้นศาลนำเจ้าเด้ เจ้าก็ไปยืนโดดเดี่ยวผู้เดียวอยู่หน้าบัลลังก์มันเถาะ เวลาเขาสั่งจ่ายค่าเสียหายเป็นเงินนะครับ เขาก็บ่ได้จ่าย บ่ได้มาจ่ายซอยเจ้าว่าเถาะ ก็เลยอยากมาบอก อยากมาเว้า อยากมาเตือนสติผู้เสพสื่อ ผู้อยู่ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ทุกแพลตฟอร์มนั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็น TikTok Facebook หรือ YouTube ก็มีบางคนนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของข้อยว่ามีแต่คนโง่เท่านั้นล่ะสนับสนุนคนต่างด้าว พอเพิ่นบอกจังซั่นแล้ว ข้อยละสูนแทนคนเกาหลีว่าเถาะ เพราะว่าเพิ่นสนับสนุนลิซ่าซึ่งเป็นคนไทย จริงๆแล้วหัวหน้าชุดหัวหน้าวงของเพิ่นนั่นก็มีคนไทยนะครับ คนไทยจำนวนบ่น้อยนะครับ ที่เพิ่นสนับสนุนอยู่ ครับ ก็เอา เจ้าอาจจะบ่ได้เบิ่ง อาจจะบ่ได้ติดตามนะครับ เจ้าก็เลยมีอคติ แล้วเจ้าก็เลยคอมเมนต์แนวนั้น ก็มีเพียงคนลาวหรือคนต่างด้าวคนเดียวคือน้องคำหล้าเท่านั้นที่เพิ่นเป็นคนลาวว่าเถาะ อันที่ข้อยเสนอเรื่องราวของเพิ่น ทำเรื่องของเพิ่น เพราะข้อยมักใจเพิ่นนะครับ เพิ่นใจกล้าที่กล้าเดินมา เดินหา เดินตามความฝันของเพิ่น เรื่องอินเนอร์หรือแอคติ้งสิได้บ่ได้ ดีหรือบ่ดี ข้อยบ่ได้เว้าถึงเรื่องนั้น แต่คนไทยก็มีบ่น้อยที่เดินมา เดินหาความฝันแบบน้องคำหล้า แต่ว่ามันบ่เป็นข่าวนะครับ การที่จะเป็นข่าวได้คือเป็นเรื่องที่บ่ธรรมดานะครับ เรื่องธรรมดานั่นมันจะบ่เป็นข่าวนะครับ แล้วก็น้องคำหล้านี่ก็ได้เดินตามฝันอีหลี เพราะว่าลาวนั่งรถโดยสารเลยป้าย รถโดยสารก็ปล่อยลาวลง ลาวก็เดินกลับมาที่บ้านแพงว่าซั่นเถาะ คนไทยในวงของเพิ่นที่เดินตามฝันแบบน้องคำหล้า อาจจะหลายกว่าคนลาวหรือคนต่างด้าว หรือหลายกว่าน้องคำหล้า แต่ว่าทางหัวหน้าชุดหัวหน้าวง เพิ่นอาจจะบ่ได้เป็นข่าว บ่ได้เสนอข่าวให้หมู่เฮาเบิ่ง หมู่เฮาฟัง ในกรณีการคอมเมนต์บ่พึงประสงค์ ในกรณีการคอมเมนต์เกินขอบเขต เกินเลยนี่ครับ มันมีตัวอย่างคำพิพากษามาแล้ว ฉะนั้นผู้ที่โดนคดีทีหลังนะครับ ก็จะง่าย ก็จะเร็ว ง่ายหยังล่ะ ติดคุกง่าย เร็วหยังล่ะ จ่ายเงินเร็วหั้นแหล้ว เพราะว่ามีตัวอย่างคำพิพากษาไว้แล้ว เพิ่นก็ยืนตามคำพิพากษาอันเก่า กรณีหรือเกิดคดีทีหลัง เพิ่นก็ยึดคำพิพากษาคำนั้นนะครับ มันก็เลยตัดสินง่ายนะครับ ก็เป็นตัวอย่างจากประสบการณ์จริงของข้อยนี่ล่ะ เอามาเว้าให้ฟังว่าซั่นเถาะ ข้อยก็เฮ็ดเรื่องแบบนี้ ข้อยก็มีช่องยูทูบ ก็มีคนมาคอมเมนต์เกินขอบเขต มีอคติ ข้อยก็ให้ทนายประจำตระกูลของข้อยจัดการ ก็ขึ้นศาลบ่โดนนะครับ โทษจำก็รอลงอาญา ส่วนโทษปรับ ปรับทันทีนะครับ ผู้ที่ต้องคำพิพากษาหรือผู้โดนพิพากษาก็เฮ็ดหน้าเซเวอยู่หน้าบัลลังก์ผู้เดียว บ่มีผู้ใดไปเบิ่ง บ่มีผู้ใดไปซอยในมื้อนั้นมันเถาะ เงินก็เงินเจ้าของจกจ่ายค่าปรับผู้เดียว ซุมยกโป้ให้อยู่ใต้คอมเมนต์จักหายไปไส อันยกโป้หลายๆนั่นว่าเถาะ บ่มาเป็นหมู่ บ่มาฟังนำ นอกจากนั้นทนายประจำตระกูลของข้อยก็แนะนำว่าคดีแบบนี้มันง่าย มันจบง่าย เพราะว่ามันมีตัวอย่างคำพิพากษาอยู่แล้ว มีตัวอย่างคำพิพากษาไว้แล้ว คนที่เฮ็ดแบบนี้แม่นจะใช้เฟซปลอม ใช้ยูสเซอร์ปลอมนะครับ มันสามารถตามได้เบิด หมายความว่าพวกอวตารนี่ครับ ทุกมื้อนี้มันมีเทคโนโลยีที่จะตามพวกนี้ว่าเจ้าอยู่ไส เฮ็ดอีหยังนะครับ เป็นไผ มันสามารถฮู้ สามารถเห็นนะครับ เห็นฮอดหัวคันไดเฮือนว่าเถาะ คันสิปากบ่ดีก็อย่าปาก คันสิคอมเมนต์บ่สร้างสรรค์ก็อย่าคอมเมนต์ซะ ให้เลื่อนผ่าน วิธีที่ง่ายที่สุดคือการเลื่อนผ่าน เห็นการคอมเมนต์แล้ว เห็นการแสดงความคิดเห็นแล้วหลายแพลตฟอร์มนะครับ เดือดนะครับ เป็นห่วงนะครับ มีบางคนเพิ่นยังมาคอมเมนต์เกี่ยวกับบอสโจนะครับ ที่บ่รับน้องหล่าลำละครเข้าทำงานนำ เนื่องจากว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยมีคนงาน แล้วบัดนี้ทุกเดือนนะครับ คนงานเพิ่นต้องไปต่อบัตร ต้องไปตอกบัตรว่าซั่นเถาะ เพิ่นเว้านั่นก็เพิ่นบ่ได้เข้าใจกฎหมายแรงงานอย่างถ่องแท้เนาะครับ การที่เพิ่นไปต่อบัตรทุกเดือน ทุกเดือนก็แปลว่าคนงานของเพิ่นใช้วีซ่าท่องเที่ยวเด้อ วีซ่าท่องเที่ยวมันอยู่ได้ 30 มื้อ ฉะนั้นเวลามันเบิดวีซ่าก็ต้องออกนอกประเทศแล้วกลับเข้ามาใหม่ ส่วนวีซ่าทำงานนั่นบ่จำเป็นต้องเดินทางออกนอกประเทศว่าซั่นเถาะครับ เนื่องจากว่าทุกมื้อนี้ทุกจังหวัดในประเทศไทยเอิ้นว่ามี ตม. ในเนาะ ก็คือ ตม. ในนี่สามารถเฮาไปต่อได้เลยนะครับ ที่ ตม. ในทุกจังหวัดมี ตม. พวกนี้บ่ต้องเดินทางออก เป็นการอำนวยความสะดวกให้สำหรับแรงงานโดยตรงนะครับ แรงงานที่ MOU นั่น 1 MOU 1 สัญญาจะมีอายุ 2 ปี แล้วก็ต่อได้อีก 2 ปี ฉะนั้นคนงานคนหนึ่งก็อยู่ได้ 4 ปี ถ้าเพิ่นเฮ็ดสัญญาสองเทื่อเนาะ ครบ 2 ปี เพิ่นบ่อยากอยู่กับนายจ้างคนเก่า เพิ่นก็สามารถไปย้ายนายจ้างได้หรือกลับประเทศได้ ประมาณนั้น คันเป็นวีซ่าทำงานเด้อ มันอยู่ได้ 2 ปี วีซ่าทำงานแบบ MOU เวลาจะเดินทางออกนอกประเทศ ในขณะที่สัญญาจ้างยังบ่หมดก็อย่าลืมนะครับ ประกันสัญญาจ้างไว้ 1,000 ที่ด่าน ตม. นะครับ ว่าเฮาสิกลับมาทำงานกับนายจ้างคนเก่านะครับ 1,000 พอเฮากลับมานะครับ พอเฮากลับมาเงินประกัน ค้ำประกันสัญญา MOU นั่นก็สิบ่ได้คืนเด้ครับ เฮาจ่ายอยู่ฝั่งไทยนะครับ ค้ำประกันสัญญา MOU เป็นกฎหมายไทยว่าเถาะ ย้านคนงานหนีกลับบ้านแล้วบ่กลับมาทำงานนำนายจ้าง เฮาเป็นการประกันว่าเจ้าสิกลับมาทำงานนำนายจ้างคนเก่า บ่หนีไปเลย บ่หนีกลับบ้านว่าซั่นเถาะ มีบางคนเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเพิ่นเคยมีแรงงานต่างด้าวเนาะ แล้วก็ต้องแจ้งที่พักของแรงงานต่างด้าวนะครับ ต้องยุ่งยากไปแจ้งว่าซั่นเพิ่นว่า จริงๆแล้วการแจ้งที่พักของแรงงานต่างด้าวเป็นหน้าที่ของนายจ้าง หรือเป็นหน้าที่ของเจ้าของผู้ให้พักนะครับ เช่นแรงงานต่างด้าวพักอยู่โรงแรม เจ้าของโรงแรมก็ต้องเป็นผู้แจ้งนะครับ พักอยู่บ้าน เจ้าของบ้านก็ต้องเป็นผู้แจ้ง แต่ว่าการแจ้งทุกมื้อนี้บ่ต้องเดินทางไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือ ตม. สามารถแจ้งทางออนไลน์ได้นะครับ เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ สะดวกสบาย หลังจากโควิดมานี่ ทุกอย่างนะครับ สามารถแจ้งทางออนไลน์ได้เบิดนะครับ มีแพลตฟอร์มเข้าไปโหลด เข้าไปเบิ่ง หาง่ายๆ ว่าซั่นเถาะ ส่วนกรณีผู้หญิงลาวนะครับ บ้านอยู่สะหวันนะเขต แต่ทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับ ที่เพิ่นอัดคลิปลงช่องยูทูบ แล้วก็ตำหนิน้องคำหล่าลำละครอย่างเสียหาย แล้วก็ FC แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกฝ่ายนั้น ข้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นเสียเส้นหรือเอ็นพลิก หรือเพิ่นยังเมาบ่ส่างก็บ่รู้ สำหรับผู้หญิงแบบนี้แล้วข้อยย้านนะครับ เพิ่นแรงเกินไป ข้อยก็บ่อยากเอามาใส่ใจ บ่อยากให้ค่า ว่าซั่นเถาะ ข้อยก็รับบ่ได้ แต่ว่าข้อยบ่คอมเมนต์ ข้อยพยายามเลื่อนผ่าน ข้อยว่าสิยกโป้ให้เพิ่น แต่ว่าเพิ่นปิดช่องคอมเมนต์เพิ่นไว้ เพิ่นอาจจะบ่รู้บริบทของสังคมไทยเนาะ คันทุกท่านย้อนไปในอดีตเนาะ มีวงวงหนึ่งชื่อว่าวงกะลานะครับ เป็นวงวัยรุ่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ คันจำบ่ผิด เพิ่นไปประกวดวงดนตรีวัยรุ่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ชนะเลิศเด้ครับ วงกะลา แต่ว่าเพิ่นดังกว่าวงชนะเลิศในการประกวดครั้งนั้นว่าเถาะ ก็คือวงกะลานี่แหละ ฉะนั้นผู้ที่ได้ที่หนึ่งในการประกวดเวทีอาจจะบ่ได้เป็นนักดนตรีมืออาชีพนั่นแหละ อันนี้ก็คือสะท้อนให้เห็นภาพหนึ่งนะครับ ในสังคมไทยเฮาเนาะ บ่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งในเวทีประกวด แต่ว่าเพิ่นดังกว่าผู้ได้ที่หนึ่งนั่นนะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นจั่งใด คอมเมนต์มาบอกกันแหน่ ขอบคุณสำหรับการบ่กดข้ามโฆษณา ขอขอบคุณสำหรับผู้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี